สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะ ช่วงนี้มีแต่คนทักว่าหน้าไปทำอะไรมา หน้าดูโทรมจัง แล้วก็ไม่สดใสอีกด้วยค่ะ ฟ้าต้องไปพบคุณหมอแล้วค่ะ ตามมาดูกันนะคะว่าวันนี้คุณหมอจะแนะนำอะไรฟ้าบ้าง ตามไปดูกันเลย นี่เลยค่ะ ตัวช่วยของฟ้ามาให้หมอนุ่มนิ่มดูแลค่ะ เห็นรีวิวเยอะมากเลยไว้ใจและเลือกที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะน้องฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้อยากมาปรึกษาปัญหาใบหน้าเรื่องอะไรกับหมอสามารถสอบถามได้หมดเลยนะ
หนูมีปัญหาหน้าแห้งค่ะ อยากมาปรับรูปปากค่ะ
ถ้าเรื่องหน้าแห้งอะค่ะที่เราอะจะมีตัวยาที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องทำให้หน้าเราดูใสแต่ช่วยทั้งลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวลดการเกิดสิวใหม่อีกอย่างหนึ่งเห็นน้องฟ้าน่าจะเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าอยู่แล้วเหมือนออกงานเยอะตัวเนี้ยค่ะจะช่วยในการทำให้แต่งหน้าติดมากขึ้นจะอยู่คงทนคงนานมากขึ้นค่ะทำให้แบบเราแต่งหน้ารอบเดียวก็อยู่ได้ถึงเย็นเลยสำหรับการปรับรูปปากยังไงก็ต้องเป็นงานฟิลเลอร์อยู่แล้วเป็นโปรแกรมฟิลเลอร์ต้องถามเราก่อนว่าอยากได้ทรงประมาณไหน
หนูอยากได้หน้านิ่งๆอยู่แต่ดูยิ้มตลอดเวลาค่ะหมอ
ถ้าอย่างนั้นก็จะเป็น feel ของการยกมุมปากเป็นเกาหลีเกาหลีดูน่ารักแต่เน้นยกมุมปากเยอะๆหน่อยให้ดูแบบเหมือนเราอยู่เฉยๆหน้าก็ดูแบบไม่บึ้งดูยิ้มดูสดใสเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหมอจัดให้
คุณหมอคะ หลังจากทำเสร็จหนูต้องดูแลตัวเองยังไงคะ
เดี๋ยวหมอเริ่มต้นที่ตัวฟิลเลอร์ก่อนเลยเนาะวิธีการดูแลฟิลเลอร์ปากอะค่ะข้อห้ามอย่างแรกเลย4ชั่วโมงแรกอย่าเพิ่งไปทาปากก็คืออย่าเพิ่งแบบไปทาลิปสติกอะไรอย่างงี้แล้วก็1สัปดาห์ค่ะหมอแนะนำว่างดแอลกอฮอล์ของหมักดองอาหารแสลงกันเขาบวมเขายุบหรือเขาแบบว่าดูอักเสบมากขึ้นแล้วก็2อาทิตย์อันนี้สำคัญที่สุดงดกินของร้อนของเผ็ดจัดเพราะว่าจะทำให้ burn ปากเดี๋ยวฟิลเลอร์เราหายงดแบบว่าทำให้ปากเสียทรงก็คือพวกกินน้ำด้วยหลอดทำปากจู๋อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องหน้าใสอันนี้ดูแลไม่ยากเลยงดแต่งหน้าทาครีมค่ะ4ชั่วโมงแค่นั้นเลยค่ะแล้วก็ที่เหลือก็ใช้ชีวิตตามปกติได้โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่พนักงานที่นี่นะคะ เป็นกันเองแล้วก็ดูแลฟ้าเป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ เหมือนมาเจอเพื่อนเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มองหาคลินิกอยู่ ฟ้าแนะนำที่นี่เลยค่ะ หมอนุ่มนิ่มคลินิก Plum condo แจ้งวัฒนะเฟส 4 ค่ะ จะนั่ง MRT หรือ BTS ก็ได้นะคะ